เสียงดีเซล Deutz BF6M 1015CP ที่ถูกจูนขึ้นเป็น 420 แรงม้าแผ่ต่ำสม่ำเสมอขณะรถเกราะล้อยาง BTR 3E1 รุ่นปรับปรุง 2025 หมายเลข E1 129 ค่อยๆเลี้ยวออกจากอุโมงค์ทดสอบที่ศูนย์ซ่อมบำรุงทหารช่างลพบุรี พื้นคอนกรีตสะท้อนลายพราง Desert Jungle Pixel ใหม่ที่วิศวกรไทยออกแบบให้รับสภาพสองฤดูสุดขั้วของอีสาน ฝุ่นแล้งแสบตากับดินโคลนหลังมรสุม จนเกราะอลูมิเนียมเชื่อมแผ่นของแพลตฟอร์มยูเครนดูราวยานอนาคต การ live stream จากโดรนด้านบนเผยอากาศยาน VT4 และ Black Widow Spider จอดเรียงเป็น background พร้อมเสา LoRa mesh ทิ่มขึ้นเหมือนป่ากังหันบันทึกความเร็วเน็ตทะลุ 200,000 วิวภายใน 15 นาที พิสูจน์ว่าชื่อเสียง รถเกราะเสือดำยูเครนสายเลือดไทย ยังขายได้เสมอในโลกออนไลน์ BTR 3E1 เข้าประจำการกองทัพบกตั้งแต่ 2553 รวม 233 คันกระจายตามกองพันทหารราบยานเกราะฝั่งตะวันออกและชายแดนใต้ จุดแข็งคือแพลตฟอร์ม 8x8 เบา 17 ตันลอยน้ำได้ และมีป้อมดิจิทัล BM 3 ชาเทอมครบทั้งปืนอัตโนมัติ 30 มิลลิเมตร จรวดนำวิถีคองกัว และเครื่องยิงลูกระเบิด AGS-17 แต่ข้อจำกัดใหญ่คือระบบสื่อสารอนาล็อกกับกล้องเล็ง Gen 1 ที่ตามโลกไม่ทันด้วยเหตุนี้โครงการ Steppe Tiger 5.0 จึงถือกำเนิดปี 2564 เน้นอัปเกรดสมองกลและยืดอายุอีก 15 ปีโดยใช้งบไม่เกินครึ่งขององค์การจัดหา IFV รุ่นใหม่ เครื่องยนต์เป็นหัวใจด่านแรกช่างไทยถอดเทอร์โบเดิมใส่ชุดอินเตอร์คูลเลอร์คู่กับหัวฉีดไฟฟ้า DEFI New Gen ยกระดับแรงม้า 384 120 แต่ประหยัดน้ำมันขึ้น 11%เกียร์อัตโนมัติAllison 3200 SP Generation ล่าสุดเพิ่มโหมด Sand Mud ที่ปรับสมดุลแรงดันยางอัตโนมัติผ่าน Central Tire Inflation ทำให้รถรักษาแรงกดบนสะพานไม้ชั่วคราวไม่เกิน 0.48 กิโลกรัม ต่อรอเซนติเมตร ระหว่างการฝึกที่คลองมะเดื่อกรกฎาคมที่ผ่านมา BTR 3E1 ไต่ลาดชัน 24 องศาในโหมดขับเคลื่อน 8 ล้อ ตลอดเวลาโดยไม่เสียความเร็วต่ำกว่า 28 กิโลเมตร ชั่วโมง ขณะเครื่องยนต์รักษาอุณหภูมิน้ำได้ไม่เกิน 93 องศาเซลเซียส แม้อากาศนอกแต่ 40 องศาเซลเซียส ป้อม BM3 ถูกยกเครื่องด้วยกล้องเล็ง Thermosight Gen 3 ความละเอียด 1280 คูณ 1024 เซ็นเซอร์ระยะร่วม 5 กิโลเมตร ซอฟต์แวร์ยิง ชาวพรายา AI ที่ DTI เขียนด้วย Tensor รวมภาพลากเส้นเป้าแบบ Drag and Shoot บนจอ OLED 10 นิ้วพลปืนเพียงลากนิ้วไปยังรถเป้าหมาย ระบบจะหมุนป้อมเล็งและคำนวณโปรไฟล์กระสุน 30 มิลลิเมตร เองภายใน 1.2 วินาทีในการทดสอบยิงกลางคืนที่เขายายเที่ยง กระสุน APF SDST เจาะเพลทเหล็ก 40 มิลลิเมตร ที่ 1,200 เมตร ได้ 3 นัดติดทั้งที่รถเคลื่อน 35 กิโลเมตร ชั่วโมง ด้านขวาป้อมติดแท่นคองกัว M Up ซอฟต์แวร์นำวิถีใหม่ยิงรถถังจำลองเป้ากว้าง 2.5 เมตร ที่ระยะ 4 กิโลเมตร แม่นยำ 92%กรอบพื้นฐานเดิมของ BTR 3E1 ป้องกันเฉพาะกระสุน 12.7 มิลลิเมตร ทีมวิจัยจึงติดโมดูลคอมโพสิต การูด้าไลท์ แผ่นหน้าข้างเพิ่ม 4-7 มิลลิเมตร น้ำหนักรวมขึ้นแค่ 390 กิโลกรัม พร้อมตะแกรงกัน RPG ท้ายรถห้องเครื่องติดสปริงเกอร์ดับเพลิง NOVEC 1230 ตอบสนอง 0.2 วินาที หากอุณหภูมิทะลุ 180 องศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังเพิ่มแผ่นยางกันสะเก็ดใต้เบาะช่วยลดแรงปะทะริมล้อเวลาเจอ spot IED ซึ่งพบบ่อยในภาคใต้ ไฮไลท์คือระบบ CCI Tiger Grid เสาไฟเบอร์สูง 1.2 เมตร รับส่ง LoRa Mesh และ LTE-U ทำให้ BTR 3E1 แชร์ภาพโดรน Scout B กับ VTC ภายใน 2 วินาทีแท็บเล็ตฝั่งผู้บังคับการแสดงสัญลักษณ์เพื่อนร่วมกองทัพสีฟ้าและตำแหน่งพลเรือนสีเขียวแบบเรียลไทม์ในภารกิจช่วยน้ำท่วมพัทลุงเดือนกันยารถ BTR 3E1 2 คันลุยน้ำสูง 1.3 เมตร เข้าไปลากเรือกู้ภัยและจ่ายไฟ 5 กิโลวัตต์ให้ศูนย์อพยพโรงเรียนบ้านคลองตะโนดได้อยู่ไฟต่อเนื่อง 8 ชั่วโมงจนไฟหลวงกลับมาส่วนโหมด เม็ดเอวัตปรับเบาะสปริง 3 ตัวเป็นเปลสนามไฟฟ้า พร้อมจอชีพจรและ O2 ตามมาตรฐาน NEMS ระดับ 2 ผลิตในระยองทั้งชุดลดต้นทุน X Import ลง 70% ภายในห้องโดยสารเบาะเจล ปรับดูดแรงสั่นได้ 6 ทิศทางแสงไฟ LED แบบ Night Vision Safe สลับความเข้มอัตโนมัติรับกับกล้อง NVG ทหารใหม่จึงนั่งรถทางไกล 6 ชั่วโมงโดยไม่เมารถหรือปวดหลัง ชุดแอร์ใหม่ใช้คอมเพรสเซอร์แบบ scroll แทบไร้เสียงทำให้สื่อทีวีพูที่ขึ้นร่วมถ่ายสกู๊ปเกราะไทยช่วยน้ำท่วม ชมปอกว่าเงียบกว่ารถตู้สนามเสียอีก การซ่อมบำรุงก็อัปเดตตามยุคฝาเครื่องเปิดด้านหน้าด้วยไฮดรอลิก ช่างใช้รถยกขนาดเล็กดึงโมดูลเครื่องทั้งยวงออกได้ใน 30 นาทีเซ็นเซอร์ Measure Eye วิเคราะห์แรงสั่นเฟืองในเกียร์ ทันทีที่ค่าเกินกึ่งลิมิตระบบจะส่งแจ้งเตือนเข้าไลน์กรุ๊ปช่างชอ ซ่อมทันก่อนเกิด downtime ตัวเลข MTBF จึงขยับจาก 350 570 ชั่วโมงภายใน 6 เดือนแรกหลังอัปเกรด มิติทางเศรษฐกิจเป็นอีกจุดแข็งต้นทุนอัปเกรดเต็มระบบ 1 คันเพียง 3.1 ล้านดอลลาร์ถูกกว่าจัดหา IFV นำเข้ารุ่นใหม่ระดับเดียวกันราวครึ่งหนึ่ง และ 85% ของเม็ดเงินวิ่งเข้าโรงงานไทย ล้ออลูมิเนียมหล่อกำแพงแสน แผงวงจร PCB สมุทรปราการ เซ็นเซอร์ MEMS เชียงใหม่ ส่งผลให้เกิดงานทางตรง 1,500 ตำแหน่งใน 3 จังหวัดนักศึกษาอีออดกว่า 200 คนเข้าฝึกงานจริง และจบไปเปิดสตาร์ทอัพวิเคราะห์ข้อมูลรถเกราะทำให้ไทยมีระบบซัพพลายเชนป้องกันประเทศครบวงจรยิ่งขึ้น ยอรุ่นคอมเมนต์วอเมื่อแสงอาทิตย์บ่ายคล้อย รถหมายเลข E1 129 ดับเครื่องเสียงลมจากระบบเบรกจางหายทิ้งไว้เพียงกลิ่นโลหะอุ่นและฝุ่นสีส้มในอากาศ พลบังคับการก้าวลงจากหลังคาปิดฝาป้อมแล้วแตะเกราะเบาๆก่อนกล่าวกับสื่อว่า เราต่อชีวิตเหล็กกล้าให้เป็นดิจิทัล ประโยคสั้นๆ แต่สะท้อนสารสำคัญ BTR 3E1 รุ่น 2025 ไม่ใช่เพียงการชุบสีใหม่ให้รถเก่า แต่คือบทพิสูจน์ว่าประเทศไทยสามารถจับเทคโนโลยีโลกมาผสานภูมิสภาพท้องถิ่น สร้างเกราะชั้นกลางที่เชื่อมยุทธวิธีรบ ไฮบริดและงานช่วยเหลือผู้คนเข้าด้วยกันในคันเดียวอย่างแท้จริง